ใช่
จูนแบนมา
จูนแบนค่ะดนตรีมาเลยค่ะ เพลงอะไรวะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ คนรอที่บ้าน แวะไป ว้าวว้าวว้าว ให้เห็นใจคนมีเมีย ปล่อยเสียงฟ้า ความพอสนุกพ้นเข้าสู่โลก รอมานานหรือน้องเมียเพ้อเจอกันไหมฉันเอ่ย ถึงว่าเป็นเมียยังไง พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย เดรนะ คนงามเออเออเออ สวัสดีค่ะ ไม่อยากไม่อยาก ขอเสียงคนร้อยเอ็ดหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาแดนเซอร์แม่คนชุดแดงเต้นเร็ว
เป็นใจยังทันที
ชุดแดงครับเต้น
มัน เวลาเป็นมันตามไว้เธอก็รู้ ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา
แดนเซอร์ตอนนี้รับค่าตัวเยอะ
ให้เจอตัว
แล้วเป็นซะด้วย
ครอบครัวให้แก่เขาเป็นธรรมดา ก็ได้นะที่จะไปหา ที่รักษา อยากน้อยใจห้ามหมดลำแดนเซอร์คนนี้นะคะ ไม่ใช่ใคร ไม่เบา จะคอยขอเวลามาเอาเอาใจเจ้าแค่สักคนอามาจะเกิดที่เรา ยอมเสียสาวให้แต่ใจ ที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า